ครับ และนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่ง ร้านกาญจนานะ อยู่ทุ่งพญา เป็นร้านโชห่วยอีกร้านหนึ่ง ที่มีสินค้ามากมายให้เราเลือก สำหรับ พี่ๆน้องๆเซลล์ แต่หลายคน ทุกๆท่าน นะอยากมาเสนอขายสินค้า มาหา ร้านกาญจนาที่นี่ได้ และสำหรับลูกค้าที่อยากได้ สินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แวะมาซื้อมาหา สินค้าที่เราต้องการ ได้ที่ร้านกาญจนา ที่ทุ่งพญา เรามีสินค้ามากมาย ให้พี่น้อง มาเลือกที่นั่น เลือกใช้ แน่นอน เซลล์ทุกท่าน อยากจะมาเสนอสินค้า มาได้ที่ร้านกาญจนาทุ่งพญา ครับ